นี่นะครับ
ก็สวัสดีครับ ผมรุ่งอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้ผมอยู่ที่บ้านนาเลา อ่าตำบลหนองไห้ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดสารคามนะครับผม อ่าผมพาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟกือครับผม บั้งไฟกือขนาดท่อสิบนิ้วนะครับผม มาบ่ทันตอนเพิ่นเอาขึ้นฐานจุดนะครับผมเร่งเครื่องยางแขกเลย ดีอยู่นะครับผมเพิ่นบ่ทันได้จุดนะครับผมเพราะว่าเอ่อเพิ่นจะถ่าให้เครื่องบินผ่านก่อนนะครับผมเพิ่นมีกำหนดประมาณอ่าเก้าโมงห้าสิบห้านาทีนะครับผมเป็นการจุดขอฟ้าขอฝนจุด ให้ถูกต้องตามประเพณีนะครับผมแต่ว่าปีนี้บ่ได้จัดงานนะครับผม เกือบบ่ทันเหยียบรถบักยางคักเลย <laughs> โอ้ มาเดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งทั้งหมดก่อน
ว่านกับใจเอาที่เดินเดินนั่นแหละ
ก็เป็นเป็นหนองหม่องเก่านะครับผมตอนนี้เพิ่นเอาขึ้นฐานไว้แล้วบ่ได้ บ่ได้เบิ่งตอนเอาขึ้นฐานเลยนะนะ โอ้ เหยียบรถขนาด <laughs> มาเกือบบ่ทันยังวะ ตอนนี้เพิ่นรอกำหนดนะครับผมรอกำหนด เอาขึ้นฐานไว้ตั้งแต่แปดโมงกว่าพอดีคนโทรไปนำว่ามาฮอดแล้วบ่ว่าซั่นตอนนั้นฮอดร้อยเอ็ดอยู่ <laughs> ฟ้าวเหยียบบักอย่างคักยังว่าย้านบ่ทันน่ะ ครับผม เพิ่นมีกำหนดอยู่สิบโมงว่าซั่นนี่ ถ้าเครื่องบินอยู่เพิ่นว่า
ก็นับติดนะครับนับตาไว้คักๆเราไว้ตาว่าไว้ทุกคนได้เบิ่งฟัง
ครับผม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ธรรมดาเขาคนเป็นแปดแสน
โอ้นี่น้อง ใหญ่แห้งขนาดเลยโอ้บรรยากาศดีนะถ่ายหุ่นครับ
หลายเบิ้งกันแล้วกันที่เราก็อยู่เนาะว่าแต่เรา
อยู่ไกลๆหุ่นบั้งไฟ
แต่เมื่อนี้
บั้งไฟคือ
มีคนประมาณสามสิบคน
ท่อสิบ อันนี้เป็นท่อสิบเป็นบ่ครับไง
บ่มีแออัดนะครับ
เป็นท่อสิบบ่ครับ
เพราะฉะนั้นอสมก็มีการคัดกรองประจำตามประตูต่างๆ
น่าจะประมาณท่อสิบนะครับเนาะ
ทาง อนามัยมันของหมู่หา
สิบล้านนะครับผม เป็น
นะครับทางบ้านหนองบงทิศตะวันตกของหมู่หก
เป็นค่ายที่เพิ่นมาจุดประจำอยู่แล้วครับผมค่ายเทพเวลานะครับค่ายเทพเวลา
ของศูนย์เด็กกับหมู่สิบสี่
มาจุดอยู่บ้านนี้ประจำ
หมู่สิบหกหมู่เจ็ดที่ทางวัดกับหมู่หก
ปีนี้คนก็จะบ่หลายปานใดเพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้จัดงานนะครับผม
อสมประจำทีแล้ว
นี่เนี่ย
ผู้ใดว่าจะของไข่ครับ
จุดบูชาจุดถวายให้ถูกต้องตาม
ตรวจว่ามีไข่ว่าให้ผ่านก็ไปอยู่ข้างนอก
เอ่อเดือนจุดขอฟ้าขอฝนนะครับอันนี้
ก็แล้วกันเนาะ ผู้ใดไปใส่แมสไปใส่ผ้าปิดปาก
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับผม
ย้อนว่าบ่ย่าน
ตอนนี้ผมจะยืนถ่ายอยู่หนองเลยผมจะเอาบรรยากาศ
นี่ผ้าแพร่อีโปกับพันไว้เอาเด้อ
วิวตอนที่มันขึ้นแบบ
มันไปเข้ามาแล้วเห็นจังไหน
คักๆสวยๆงามๆไกลๆเลยปีที่แล้วถ่ายอยู่ไกลโพดมันแนมบ่เห็นคนมัน
อ่าสามสิบกับสี่สิบ เกินห้าสิบคนมาเกินนั่นพัดออกไปเออนี่สามสิบห้าคนแล้ว
เข้ามาหลายแน่ๆ
ปลานี่เพิ่นก็ว่าสิลงปลานี่เห็นบ่นั่นนี่เพิ่น ที่เพิ่นกันกันไว้นี่คือสิลงปลาเด้นี่
โอ้ อันนี้เพิ่นก็สิลงแม่นบ่ครับเออก็สิ
บัดนี้บัดนี้บ่ได้ลงครับค่าค่านั่นแล้ว
โอ้
มันค่าโควิดมันหันเลยบ่ได้ลง
โอ้ปีปีหน้าจังสิลงแม่นบ่
ที่เห็นกับผมอยู่นี่คือมีแต่คนจองไปแต่ลงแพ้
โอ้อันนี้จองไว้เพิ่นจองไว้แตะลงแพ ตึกแหแต่ว่าบ่ได้ลงปีนี้ค่าโควิดว่าซั่น ตอนนี้เหลืออีกบ่กี่นาทีแล้วนะครับผมโอ้ยมาเกือบบ่ทันเขาเจ้าโทรตามนั่นผมอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ยังว่า <laughs> มาจากศรีสะเกษพุ่นนะครับ <laughs> มาเบิ่งผมช่องอีสานมักม่วนครับผมก็มาทุกปีปีที่แล้วผมก็มาครับผม
ของช่องไหนครับ ของอีสานมามวน
ผมมาทุกปี ครับปีที่แล้วผมก็มา อีกบ่กี่นาทีครับอีกอึดใจเดียวครับผมผมไฟขึ้นฐานแล้ว โอ้ บ่ได้ถ่ายตอนเอาขึ้นบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นล้างคือปีที่แล้วเลย
กลุ่มมาเลียม ปกปักรักษา
อ่ะครับพี่น้องใกล้แล้วนะครับผมใกล้ได้เวลาแล้วนะครับผม
เล่ามาเล่าพี่น้องเล่า
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ
ให้พี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาที่นี่และกำลังเดินทางมา
หนึ่งสองนาทีนะครับผมสองนาทีนะครับ ก็จะได้เลิกของเพิ่นแล้วนะครับผมจุดแค่บั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นการจุด
ให้
ขอฟ้าขอฝนให้ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับผม อ่ะ
นะขอให้ความเขาขอให้แก้วคลาดปลอดภัยทุกอย่าง
นี่ครับ
ความปรารถนา ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา การรักษาจงปุ่มเลียม จงหนุนนำ ให้ผู้การก็ดีท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยอบตก็ได้ทุกท่านทุกคนพี่น้องทุกคนจงประสบแต่ความสุข
อ่าเพิ่นอวยพรแล้วครับผม
จงความเจริญ
ก็แสดงว่าใกล้จะจูดแล้วครับผม
ครับ ยาจะมีความเจ็บยาจะได้ความไข้ยาจะมี
อ่าคลิปนี้ผมได้มุมดีอยู่ดอกครับบ่คือปีที่แล้วนะครับผม
จงหายเคราะห์จงหายโศกจงหายโรคจงหายภัยเด้อ
ปีที่แล้วอ่ามุมจ้อ
พ่อแม่พี่น้องครับ
ควันหลายแฮง <laughs>
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ที่เหลืออีกอยู่หน้าที่กลัวๆนะครับ
เหลืออีกอยู่นาทีกว่าๆเองครับผมอ่ะ
พี่น้อง ไฟเป็นเกิดทำการ
รอลุ้นรอเบิ่งนำกันครับผมนี่คือบั้งไฟ
ผมก็จะอยากเบิ่งคือกันว่า
สิบล้าน
บังไฟที่ว่า
ของค่ายเทพเวลานะครับผม
อ่า โอ้ บังไฟแม่บังหน่อยแต่คือบอกบังใหญ่ๆคือทุกปีนะ
อันนี้เบิ่งอยู่นี่อาจจะเบิ่งคือบั้งน้อยนะครับผมเพราะว่าผมถ่ายอยู่ไกลนะครับผม
คือบอกบักสิบล้านมากคือเอาบังไฟน้อยมันมาวะ เนอะ
ถ่ายอยู่ไกลนะครับ นี่ครับผมว่าผมใส่ซูมเข้าไปจักหน่อยนะครับ ถ่ายอยู่ไกลแฮงเพื่อที่จะได้มุมที่แบบว่ากว้างๆงามๆนะครับผมพี่น้องครับผม
นะครับ
อ่านี่ครับผม
เราสามารถทุกอย่างจบเตรียมพร้อมนะครับ
อยู่ไกลนะครับ
เราจะเอาเลิกเอาใจ
เพิ่นจะเอา
ตามวัน
อืม
ตามเวลาที่
เพิ่นเอาฤกษ์เอาชัยตามมื้อตามเวลา
เหมาะสมที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น ขอให้
จุดเสี่ยงโชค
แข่งกันปะ
จุดถวายจุดให้ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับผมเพื่อให้ฝนตก
จงเป็นไปตามความมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ของพี่น้องชาวนาเรา
ต้องตามฤดูกาลนะครับผมอ่ะใกล้แล้วครับพี่น้อง
ลูกหลานชาวนาเรา ชาวนาเราทุกท่านและพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะครับผมนี่คือ
ขอชูมือเกียรติทุกท่าน
บ้านนาเลานะครับผมตำบลหนองไห้
มองสายตาไปที่ฐานจุด
อำเภอวาปีปทุมจังหวัด สารคามนะครับผม
บั้งไฟ ทุกปีจะเป็นสิบล้านแต่ปีนี้เราหาสิบล้านหาเจ้าภาพไม่ได้อาจจะเป็นบั้งไฟเล็กๆแขนหางน้อยๆบางนี่ล่ะเพราะฉะนั้น สาม
อ้าวสามแล้วนะครับ
สอง หนึ่ง
ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ โอ้ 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 สุดยอดเลยเว้ยโอ้ สุดยอดเลยโอ้เขาขี่ฟ้าไปแล้วพี่น้องเขาขี่ฟ้าไปแล้วนะครับโอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ โอ้โอ้โอ้สุดยอดนะครับผมโอ้ พี่น้องจงเจริญนะครับผมโอ้สุดยอดเขาขี่ฝาไปแล้วโอ้ยสุดยอดนะครับผมบังไฟหนักๆนะครับโอ้ยวัวบัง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 พี่น้องนี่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 
ขอให้ทำมาค้าขึ้นเจริญ สุดในหน้าที่การงาน้
โอ นี่นี่นี่อ่านะครับผม
ฝนตกตามฤดูกาล
ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับผม
เจ็บป่วยคอยเศร้าเด้
อ่านี่บรรยากาศรอบๆนะครับผม
อ เกิดมาได้ลูกได้หลานก็สวยสดงดงามคือบังไฟ
บั้งไฟเขาขี้ฟ้าอยู่ครับตอนนี้นะครับผม
น้อยบางนี่ขึ้นไปนั่นละ
อ่ะเดี๋ยวจัง
ขอบคุณท่านเจ้าภาพขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
นั่นนี่นั่นนี่
สุดยอดเลยเขาขี้ฟ้าไปใสครับเห็นบ่
ขอบคุณสังแพ้ไว้
แม่นบ่นั่น อีหยังดำ
อันนั้นกาบมันกาบมัน
สำหรับท่านที่มาของเขา
ๆแม่น
กาบมัน
นั่นไหนวะ
ยังมีบังไฟน้อยอีกอยู่บางละห้าบาทสิบบาทสองบางอยู่
ไฟหน่อยบางละห้าบาท
อันนี้บางยี่สิบบาท
เอ้ายังเหลือบางหน่อยอยู่เด้เพิ่นว่า
เพราะฉะนั้น เมืองต่อไป
แม่บางหน่อยอยู่
ยังบ่เห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
เอาบ่มีการแข่งขัน
อันนี้ผมจะถ่ายเง่าเลยนะครับผมยังบ่เห็นเขาขี้ฟ้า
เอาบ่มีการจับเวลา
เขาขี้ฟ้าอยู่นะครับผม
เอาบ่มีกองซองเอาแต่มันติดอกใส่ได้แบบนี้เลย
เออ
ครับต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการความปลอดภัยสูงสุดแต่ขณะเดียวกันประเพณีของบ้านเราเราทิ้งไม่ได้จริงๆต้องขอคารวะ ขออภัยทุกท่านนะครับที่อาจขัดข้องวางใจ
สุดยอดของเพิ่นอีหลีครับ ประเภทนี้เพิ่นถิ่มบ่ได้อีหลีนะครับผม
หรือทำให้ท่านไม่สบายใจนะครับ
สุด แน่นอนอีหลีครับ
อาจุดปีนี้ปีหน้าพอกันวันที่เก้าพฤษภา
ปีหน้าพ้อกันวันที่เก้าพฤษภาครับผม
มีไฟใส่หน้า
มีไฟใต้น้ำพร้อมว่าซั่นเนี่ย
ไฟจะไล่ยัด
บั้งไฟตะไลยักษ์อีกต่างหาก
ไปเนี่ย
เงิน
พี่นายจัดหนัก
อาลานมีบอกใหญ่ก็จะได้
พี่นายจัดหนักเนี่ย
โอ้สุดยอดแฮงปีหน้าจัดหนักแฮงต้องมาให้ได้แล้วพี่น้อง เนี่ย
ก็เห็นเจ้า
แต่มาบั้งไฟบั้งทั้งฟ้านี่ยังบ่เห็นได้เห็นอยู่ครับผม
จะลงไป ตั้งเดี๋ยวมันก็ได้สามที่หาไว้อยู่
ยังบ่ทันได้เห็นนะครับ
ฟ้ากับมืดครับโอ้ย
สุดยอดแฮงนะครับผมโอ้โหสิบล้านบั้งนี่ครับผม้โอ้สุดยอดสมกับคำล่ำลือนะครับผมนี่ละ
โอ ยมาเปลี่ยนนั่นสีฟ้ามาก อยากสวย
ค่ายบั้งไฟเทพเวลานะครับผม
เดี๋ยวมันก็น่ามันตำเชียงบินตำหยังมามันจะเกิดต้องแถวนี้ปะ
มันเห็นเลย
นะครับผม ซองกันอยู่นะครับ
ปลอดภัยครับพี่น้องแล้วขึ้นสวยงามมากขอขอบคุณช่างรองช่างรองและทีมงาน ช่างรองเอ้ย
โอ้สุดยอดเลยครับสร้างร่อง
ทีมงานเด้อบักลา เอาให้เจ้าอยู่ดีมีแห้ง ปีหน้าเห็นบังไฟมาอยู่ที่ละลาเด้อ
นะครับ หาบ่เห็นนะครับอย่าว่าหายหรอกครับผม
เจ้าภาพทั้งหลายเห็นแล้วเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีกล่องซองนะครับผมอันนี้บ่ได้จับเวลาพร้อมนะครับจุดแบบ
ไปดีใจกับสั่งร้องผู้ไม่มีกล้ามาจูดบ่ ขันบ่เสียมันมันนะเล่าขันบ่เสียมัน
มาพอดักแม่ขึ้นก็ขึ้นยากปานนี่ว่างั้น
บังไฟเจ้าของเนี่ยถามว่ากล้าบ่
โอ้ยสุดยอดแห้งสุดยอดแห้ง
ประเทศไทยเนี่ยเจ้ายโสกับพระจูดปีนี่
ยังบ่ทันได้เห็นนะครับอันนี้
คนดีแปรบางัวดีแปรโพยังกินแซ่บแปรเงี้ย คนเขาเล่นถึงตาพ่อกาคนพี่บาทถึงตาผู้สาว
โอ้
สร้างเลิกเรื่องนี้ก็ได้เมียงามเห็นว่าจังผู้เบา ก็เห็นหน้าเมียมึงตาหน้าลูกก็ได้
ลงใส่หัวเขาวะ
นะครับบ่มีคนแนมเห็นนะครับเพราะเพราะเพราะว่าบ่มีคนส่องกล้องส่องหยังนะครับอันนี้บ่มีการจับเวลานะครับผมอันนี้
อ๋อ คนน้ำพ่อ ต่อมาจนหอดจน ขอไปนะลูกนะ ที่นิสัยพอเจ้าไปบอกตรงมาเปลี่ยนนิสัย
นี่นะลงใกล้ๆ
โอ้ บ่เห็นนะครับผม เขาขี้ฟ้าไปแล้วบ่เห็นเลยว่ะบ่มีคนเห็นพ่อคน
เก้าหลาย หลายอย่างมาเลยเนาะพอมาไปเก็บแตงโม
บ่มีคนเห็นพ่อคนนะครับเนี่ย ไฟเขาขี้ฟ้าแล้วบ่มีคนเห็นพ่อคนนะครับ
บังไฟลงแล้วพนักเขาจะลง
โอ้บั้งไฟลงแล้วเพิ่นว่าทั้งบุญ มีคนเห็นอยู่บ่
ต่อไปนี่อหย่างข้อหาบอกเขากำลังเอาขึ้น
เออเอาลงกันระวัง จังน้อยได้หลาเด้อ
เออ
เพราะว่าเขาถือว่าเออนั่น
แมนแมนแมนกำลังเสียวท่อหา
เป็นยังไงครับ
บั้งไฟลงแล้วนะครับเพิ่นว่าครับผม
สิบคนมาปูเนาะ
ครับ หาบ่เห็นบ่ได้เห็นหางเลยครับผมมันเข้าขี้ฟ้านะครับผม
สจสมใจ
ตอบแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ได้เบิ่ง ได้เบิ่งบั้งไฟขึ้นอย่างสวยงามนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมุมกล้องถือว่าโอเคเติบนะครับผมวิวแล้วก็
ขัดกอง
สุดยอดนะครับผม
เราเด้อ
บั้งไฟสิบล้านนะครับผมขึ้นอย่างสวยงามของขี้ฟ้าไปเลยครับผมแต่ว่าก็
ถือว่าบนคือว่า
หาบ่เห็นครับผมแนมบ่เห็นเพราะว่าฟ้ามันก็มืดครึ้มมานะครับ เอาครับผมจังใดก็ผู้ใดอยากมาเที่ยวปีหน้าเพิ่นจะจัดเต็มนะครับผมบ่มีโควิดบ่มีหยังจัดเต็มนะครับผมมีทั้งบั้งไฟใต้น้ำแล้วก็บั้งไฟสิบห้าล้านแล้วก็บั้งไฟตะไลนะครับผมมาได้เลยนะครับผมที่บ้านนาเลาตำบล วังไห้อำเภอวาปีปทุมจังหวัดสารคามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผม